ทุกคนเรามาบ้านใครเนี่ยทำไมมีแต่ป่าอะไรก็ไม่รู้เทนเทนเทนสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ เรามาบ้านใครเอ่ย บ้านหลังสีฟ้าฟ้า บ้านใครเนี่ยทุกคน เห็นแต่เจมดยืนอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวเราลงจากรถก่อนนะคะทุกคนถึงแล้ว
เย็นมันยังไม่ได้แข็ง
มันต้องอุ่น
อร่อยไหม
เราเอาไปนึ่งเลยมันแข็งเลย
อืมมันแข็งใส่ตู้เย็นมันต้องนึ่งอุ่น
เอานี่เอาน้ำจิ้มออกมาจากข้างนอก
กินบ่ได้วะ
ดูพี่สัปเหร่อ
กินข้าวไหมใครต้องมากินข้าว
กินแล้ว ว่าไงจะโกหก
เฮ้ย
FC อีกแล้วเนาะหายไปแล้ว มันด่าหนูเสร็จแล้วมันก็บล็อกหนูนะคะ
ให้มันบล็อกไป
อุ๊ยหอมอ่ะ
เคยกินขาหมูนางรองไหม
ไม่
นี่อร่อยกว่า
ยี่
อ๋อ
จริงวะ
จริงเหรอเนาะนางรองมันซื้อสูตรอยู่นี่แหละ
อืม ไม่น่าเชื่อ
ต้นตำรับต้นตำรับแต่น้ำจิ้มทำไม่เป็น
แค่เป็นบทอะตัวมันเลย
เออก็ทำไม่อร่อยมันทำไม่หน่อย
น้ำจิ้มอร่อยไหม
ไม่รู้มันจิ้มอะซื้อมาใน YouTube
อันนี้เราจะมาทำขนมนะคะ เราจะทำขนมเราไปบ้านนะคะ ถ้าเจโบอยู่เจโบก็คงจะวิ่งตามมาด้วยนะทุกคน
เจ๊โบยยังไปบ้านไปหาแม่ยังไปแบบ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 
อ้าวโควิดเนาะ
ไปบ่พ่อข้าว โควิดไปยัง
เอาลูกไปนั่งเลย
ไปยังเดิน
ไปสองวัน
ใช่ไปหมดเลย ไม่มีใครอยู่บ้านเลย มีแต่พ่อกับแม่อยู่บ้าน
ไปสองวันถ้าไปสามวันสี่วันก็มีค่าเท่าเดิมแล้วถ้าโควิด
เนาะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้าไปสิบนาทีก็ก็ติดเหมือนเดิมอ่ะถ้ามันจะติดอ่ะใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อร่อยไหมเนี่ย
นี่แหละสูตรต้มอร่อย
กินได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ยนี่ต้มอย่างเดียว ใช้เวลาในการตุ๋นประมาณ ครึ่งวันหนึ่งวันเต็ม
ต้มตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ต้มแต่มัว
อืม ตั้งชื่อคลิปซะมันน้ำมันพรายอ๋อ
ก็ไม่เห็นหรอกว่าตอนแรกคลิปมันไม่ขึ้นอ่ะ
นี่น้ำมันพายอยู่ในนี้นี่ของแท้เลยเนี่ยนี่
ตั้งปุ๊บขึ้นเลย
น้ำมันพรายของเต้
มีกระดูกเจ็ดป่าช้า
กระโดดขับรถมามัวแต่ถ่ายคลิปเลี้ยวผิดทาง โอ้ ต้องเลี้ยวกลับมาคือ พอมาถึงตรงใกล้ๆตรงนี้อ๋อจำทางได้แล้ว
เดี๋ยวจะพากินเข้าทำแบบนี้เลย ตักใหญ่ ๆ ไปเลย
อืม
กินไม่เป็นนะเล็กๆนี่
ทำไมอะ
นี่มันต้องรุ่นนี้อืม
ตุกตุกเนาะอดคิด
นี่ นี่
อันนี้มันคืออะไรอะ
ขาหมูไง
เหรอ
ใช่แล้ว
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว สั่งพิเศษมา
พี่สับเปลือกินคนเดียวก็หมดแล้ว
โอ้สั่งมาจากเมืองจีนเนี่ยนี่
จีนไหน
สูตรจากเมืองจีนนี่
อืมสุดจากเมืองจีนวะซ่าน
ความจริงมันต้อง
กินได้บ่น้อนี่
น้ำมันต้องแห้งๆกว่านี้หน่อยเอ๊ะใส่เข้าเพื่อหายอันหนึ่งวะรอบผู้เบาอะนะยังกินเนาะ
เปื่อย รอไผ
เอ้ยไอ้ดม
ยังมันหาเรื่องไปให้เขาด่า
ผู้เบา กูจำลืมไปว่าเขาถ่ายคลิปอยู่รอไอ้ดมก่อนกำลังมา
เดี๋ยวรอสลอกับตะดมนะคะ สอนลูกอยู่ค่ะ
ลูกสอนลูกอันกูว่าแม่นอันพออสอนให้มันก็กูก็จำว่าได้หรอกกูสอนลูกบางอย่างให้โอ้ยบ่ขี้เดียนย่ำจะของไปเรียนเนี่ยหมูสอนลูกให้ให้ถ้าไปเฮามีลูกนะเฮาสิบ่สอนให้ดอกเฮาอ๋ออีบักละตั้งแต่พ่อก็ยังปึกหรอกเรียนแต่บักละสิให้เฮ็ดรถว่าซั่นจะไม่สอนโหดหรอกนะ
เย็นใจ
ส่วนฝั่งนี้เตรียมขนมนะคะ
สอนสาว
เตรียมจะทำขนมนะคะ
เอาไม่รอตะดมก่อนแล้วเราค่อยกิน
เออก็สิรออยู่ตักรออยู่
ตักรอไว้ก่อนไง
ไหนล่ะสูตรฉัน หาสูตรก่อน
หายหมดแล้วมั้ง
ลืมหมดแล้วสูตร
จะทำขนมอะไรบ้าง ขนมชั้น
ขนมชั้นขนม
ขนมเค้ก
เค้ก
ก็เค้กกล้วยหอมขนมชั้น เอาอะไรอีกอะ
ปุยฝ้ายบอก
อืม
สามอย่าง
แล้วก็เดี๋ยวจะแถมวุ้นไว้ให้อยู่ เพราะว่ามันทำง่ายดี
อืมผงวุ้นมันเหลืออยู่รอบที่แล้ว
เดี๋ยวเอาวุ้นไปให้เจสุนั่นเลย
มันจะไว้ได้ถึงพรุ่งนี้เช้าไหม้
ได เราทำ
แต่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะ
เหรอ
ลืมบอกเขา
ไม่ต้องแช่เลย ขนมเค้กกล้วยหอมนี่ก็ไม่ต้องแช่ วุ้นก็ไม่ต้องแช่
วุ้นน่ะแช่ได้ไม่เป็นไร
เออเออ
ทำไมไม่ยายนั่นคือบแลนน้ำกลมา
เขาไปกับผัวเขา
อ๋อเขาไปกับผัวเขา
ไปกับเสียเนกก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านนี่
เงียบมิดซีดี
ขนาดนุ่นมันอยู่มันยังหนีมาเลย
มิดซีรี แบบต่างคนต่างหว่านปุ๋ยเสร็จก็ต่างคนต่างไปเลย
หนี
หนีหนีไฮเบิร์ดมีใครอยู่บ้าน
เอ้าสูตรฉันหายไปไหนล่ะ เธอลบสูตรแล้วออกเหรอ
บ่ฮู้เด้อ
ตาย
เฮ็ดแปดสิบเที่ยแล้วยังจำสูตรบ่ได้อยู่
อ๋อใครจะไปจำได้ตรงนี้
นั่นมาอีกแล้ว ทักมาอีกแล้ว
นักเรียนโง่พวกนี้
ด่าได้ทุกวัน
ด่าไปเคยนึกบ่
ด่ากับเด็กซ้ำด่าล่ะ
เฮาบ่งึด
อันนี้ผักอะไรเนี่ย
คะน้า
คะน้า
เราทำแบบอุยุอายะเนี่ยรู้จักไหมอุยุอายะ
แบบใด
ละลายในปากนะเนี่ยเนื้อเนี่ย ไม่ต้องเคี้ยวเลย
ไม่ต้องเคี้ยวเลยใช่ไหม
ละลายในปากซีมเบิ่งก็ได้แต่ว่าเสือ
แล้วไข่ไก่มันเบอร์อะไรวะเนี่ยทำไมลูกมันเล็กจัง
บอ
โอ้เบอร์หยังก็ใส่ไปโลดเฮาก็กะปริมาณเอาแล้วเนาะนักเรียนมื้อนี้เรียนไม่จบสักทีโง่ตลอดเลย ต้องให้บอก
เบอร์สองใส่สามอันนี้ใส่สี่แล้วกันเนาะ
ใส่มันจังหาบให้
ไม่ได้ต้องตามสูตร
ต้องใส่สี่นี่แหละเพราะว่าไข่ไม่พอไข่ไก่
พี่ทำครัวหมดเท่าไหร่เนี่ย
ทำ อันนี้เฉพาะอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสามพันเนี่ย
สิ่งล้างจานเนี่ย
อืม ค่าช่างสามพัน
ค่าของมันเหลือ
ค่าของ
อิฐเหลือ
ของเหลือ
ซื้อแต่ปูน
อันนี้ห้าร้อยซื้อแต่ปูนนิดหน่อย แค่นั้นแหละหมื่นหนึ่งไป
เกือบหมื่น
หมื่นหนึ่งนั่นแหละ
อืม แต่ทำแบบนี้มันก็สบายดี
เดี๋ยวโทรหาตาดงก่อนปีใดสิมา
สอนลูกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา ก็คลิปนี้เราจะไปแล้วนะคะ สปอบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย ฝากถึงคนด่าด้วย
ฝากว่า
ด่าโลด
เรียกแต่สิว่าบ่งึดมึงนั่นแหละหนึ่งวิวแล้ว
อ่า นั่นแหละสปอมงึด
อืม บ่งึดมึงนั่นแหละวิวหนึ่งแล้ว
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน